ก็สวัสดีครับผม สวัสดีช่วงสายๆนะครับผม วันนี้อยู่กันที่อู่ช่างบิ๊กนะครับผม ก็เป็นช่วงสัปดาห์สิ้นเดือนนะครับผม ก็เคลียร์งานติดตั้งรถไถเสร็จก็มาเจอกับแบ็คโฮกันหน่อยนะครับผม เดี๋ยวพาขึ้นมาชมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่อง 4BD นะครับผม ประมาณ 110 115 นะครับผม เครื่อง Isuzu อยู่ที่แบ็คโฮน่าจะแปลงเครื่องมาแล้วหรือเปล่า หรือเดิมๆเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่อยู่บริษัท ในช่างก็ไม่ค่อยมีความรู้นะครับผม สำหรับตัวแมคโครเองว่าเป็นเครื่องตัวไหน แต่สำหรับ รถแมคโครคันนี้ก็ ถ่ายถามเรียบร้อยครับผม เรื่องความร้อน ทำงานทั้งวันไม่มีปัญหานะครับ ก็อยากได้ติดเทอร์โบเพิ่มความแรงขึ้นอีกสักนิดหนึ่งนะครับผม นี่ครับ หลักๆเลยครับปัญหาของแมคโครนะครับผม ที่เราเจอหลังจากติดเทอร์โบหนึ่งคือโบพังเร็ว แต่เราก็ต้องมีวิธีแก้ เทอร์โบพังเร็วเพราะอะไร เพราะว่าอากาศมันไม่ถ่ายเทเหมือนรถบรรทุกนะ รถบรรทุกวิ่งไป ความ ลมยังผ่านเทอร์โบลดความร้อนของเทอร์โบได้ แต่รถแมคโครเป็นรถที่แบบอยู่กับที่นะครับผม ต้องอาศัยใบพัดลมอย่างเดียว บางคนก็เอาใบพัดลมพวกตระกูล JO นะครับผม เครื่อง J มาใส่พวกนี้นะครับ ลมมันแรงลมมันเยอะนะครับผม อันนี้สำหรับแมคโครที่เจอปัญหาเครื่องร้อนนะครับผม ผมเห็นหลายท่านเอาพัดลม เครื่อง common rail นะครับของ JO มาใส่กันเยอะเลย ผมก็ไม่มั่นใจนะว่าเป็นของ JO รุ่นไหนนะครับตัวนั้นลมแรงจริง ๆ นะครับผม ก็แก้ปัญหาได้ครับสำหรับรถแมคโครที่ เครื่องร้อนแล้วก็เทอร์โบพังบ่อยๆนะครับผมสำหรับเครื่องตัวนี้ไม่มีเทอร์โบมานะครับผม ผมก็เลยทำเทอร์โบให้1 step นะครับผมก็คือเป็นตัว ของมิตซูนะครับผมมิตซูน่าจะติดแมคโครของแคทตัวใหม่จากนอกมานะครับผมเราเอามาใส่แบบยกลูกเลยได้ไหมมันไม่ได้นะครับ เราต้องมาแปลงระบบแล้วก็แปลงโครงหลังใหม่นะครับผมเพื่อให้รองรับกับเครื่อง100 110แรงนะครับ เพราะว่าแคทตัวใหม่ก็175หรือ200แรงนะครับผมโครงคนละแบบกันเดี๋ยวช่างพาไปชมนะครับผม นี่ครับผม ก็เป็นเทอร์โบของแคทนะ ฮะ ก็นอกเขาจะออกแบบมาเรื่องใบท้ายนะครับ ใบท้ายเขาออกแบบมาให้มันโค้งอย่างนี้นะ ให้มันโค้งใบบางเพื่อจะให้ ระบายความร้อนได้เร็วนะครับผม แล้วเราก็เอามาแปลงใส่รถ แบคโฮเล็กบ้านเราก็สบายๆนะครับผมเทอร์โบมีหลายแบบหลายยี่ห้อนะครับผมมันก็ขึ้นอยู่กับคนทำโครงด้วย ว่าคนทำโครงจะทำแบบไหน จะใช้เทอร์โบยังไง จะใช้ยอดใบเท่าไหร่นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวแท้นะครับผมเนี่ย นะครับแท้นะครับผมแท้ สเต็ปนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นรถแมคโฮรถบรรทุกรถแข่ง ก็นิยมนะครับผมถ้าเป็นตระกูลรถแข่งก็จะอยู่ในพวก 3,000 Pro นะครับผมก็คือพวก 3,000 up นะครับผม up เต็มนะครับผม พวกนี้เขาจะนิยม นะครับเพราะว่าหนึ่งมันเป็นใบบางนะครับผมใบเทอร์โบสังเกตดูใบบางรอบดึงจี๊ดๆเลยนะครับผม รอบนี้มาลึกแน่นอนครับใบบางใบเบาด้วย ครับอันนี้ก็เป็นโครงเดิมโรงงานนะครับเป็นโครงใหญ่เนี่ยฮะของแมคโครเลยโดยตรง แท้นะครับผมแท้มิตซู ครับก็พอมีเก็บนะผม เห็นงามๆสวยๆช่างก็ซื้อมาเก็บไว้นะครับผมสำหรับคนที่สู้ราคานะครับตัวแท้นะฮะเพราะว่ารถแข่งเขาก็นิยมเหมือนกัน เขาจะไปทำอะไรใหม่เขาจะเอาเฉพาะเสื้อกลางนะครับผมส่วนฝาหน้าเนี่ยฝาหน้าเขาจะไปทำใหม่เขาจะไม่ใช้ฝาตัวนี้นะ เพราะว่าฝาตัวนี้ถ้าเป็นรถแข่งมันรับลมไม่ค่อยได้นะครับไปทำปาก4นิ้วนะครับผมอันนี้เป็นปาก3นิ้ว3นิ้วไม่พอนะครับ4นิ้ว5นิ้วนะครับผมแล้วแต่คนจะไล่นะครับผมเทอร์โบมันมีหลายแบบหลายสเต็ปนะครับผม วันนี้อู่ช่างบิ๊กก็เลยเลือกเป็นสเต็ปนี้นะครับผมเป็นเทอร์โบแมคโครนะครับผม ของนอกๆเลยเรามาแปลงแค่โครงหลังเพื่อจะให้รองรับกับเครื่องบ้านเรานะครับผม แต่ถ้าเอาไปใส่รถบรรทุกได้ไหมใส่รถบรรทุกได้นะครับ รถบรรทุกแต่รถบรรทุกต้องมีปั๊มแก่ๆหน่อยนะครับผมโอเคปั่นได้สบายแต่ถ้าปั๊ม อ่อน กาวนาไม่ค่อยแรงนะครับไม่นิยมให้ใส่เลยรอรอบนะครับแบบนี้นะครับ ว่าสเต็ปนี้ มันเป็นแบบ เน้นคลายความร้อนเร็วนะครับสเต็ปใบบางเนี่ย เน้นคลายความร้อนเร็วก็เอาความรู้พอคร่าวๆนะครับพอคร่าวๆมาฝากผู้ชมนะครับผม หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับผม เราก็จะมาลองนะครับผม อันนี้ก็ช่างโพดเหมือนเดิมนะครับผมช่างโพด ขับครับผมเป็นทุกอย่างนะครับผม ยกเว้นแต่เครื่องบินกับจรวดนะครับที่ยังไม่ได้ขับ ก็ทดสอบทั้งเรื่องเครื่องร้อนด้วยนะครับผมเพราะว่าปัญหาแมคโครเหมือนที่ช่างเคยบอกนั่นแหละ เราต้องหาเทอร์โบที่มันแจ่มๆหน่อยให้มันระบายความร้อนได้เร็วๆหน่อยเพราะว่าแมคโครเป็นรถที่เร่งอยู่กับที่นะครับผม อากาศไม่ค่อยถ่ายเทนะครับผม ในตัวเทอร์โบในสเปคเทอร์โบตัวนี้ ผมออกแบบก็คือ ผมทำใบท้ายให้ใหญ่นะครับผมใบท้ายให้ใหญ่ทำเป็นใบโค้งที่ผมให้ดูนะครับเป็นเทอร์โบแท้ การถ่ายเทอากาศมันจะเร็วกว่าเทอร์โบงานจีนนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น โลหะที่เขาผลิต ใบเทอร์โบนะครับผมตัวนั้นสำคัญที่สุดเลยครับผมถ้าโลหะตัวนั้น คายความร้อนได้เร็วทำงานทั้งวันก็ไม่มีปัญหานะครับผม เดิมๆลูกค้าบอกว่าเครื่องโหลดนะครับเราก็ลองขุดนะครับผมยังไงก็ดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับผม เสียงก็ประมาณนี้ครับผมจัดระบบให้สวยๆนะครับผม วันนี้ก็ได้โอกาสนะครับรื้อต่อนะครับผมต่อมะม่วงนะ ข้างอู่ช่างบิ๊กเองนะครับผม พอดีเลยนะครับผม ช่างโพดนะครับผม ก็บูทใช้งานนะครับบูทใช้งานอยู่ที่ค่าโหลดหน่อยเร่งเครื่องประมาณ 2,000 2,200 2,400นะครับผมก็อยู่ประมาณไม่เกิน5 ปอนด์นะครับผม เทอร์โบใบใหญ่ไม่จำเป็นต้อง boost เยอะนะครับผม boost น้อยแต่จะแรงกว่า boost 10 ปอนด์เทอร์โบเล็กนะครับผมมันจะเป็นอย่างนี้เทอร์โบใหญ่กับเทอร์โบเล็ก รอบดึงมันจะต่างกันอยู่แล้ว สำหรับตัวนี้เราก็ออกแบบนะครับผม ตามที่ผมบอกไปเลย เป็นท้ายใหญ่นะครับผมท้ายใหญ่ เป็นเทอร์โบแท้นะครับผมให้มันระบายความร้อนได้เร็วหน่อยนะครับ จะได้ไม่ต้องกังวลเครื่องร้อนด้วยนะครับผมทำงานได้ทั้งวันทั้งวันหน่อย ถ้าเครื่องโหลดหนักๆหน่อยช่างโพดเมื่อกี้อัดเต็มๆคันเร่งก็อยู่ประมาณ6 ปอนด์7 ปอนด์ก็สบายๆครับเครื่องรับได้ นะครับ เดี๋ยวพาไปชม งานเรานะครับว่าจัดให้สวยแค่ไหนนะครับ คร่าวๆตอนนี้ โอ้โห เรียบร้อยแล้วครับผมเสาหักแล้ว โดนด่าแน่นอน <laughs> แน่ โอ้ ติดฟันแล้ว เอา พังสอง โอ้โห ล้มแล้วเสารั้ว เรียบร้อยแล้วช่างโพด ต้นละร้อยต้นละร้อย เราก็ไม่ได้เร่งเครื่องเยอะนะครับผมอันนี้ก็อยู่ประมาณคันเร่งครึ่งๆนะแต่เจ้าของรถ เขาบอกว่าเร่งประมาณ 2,400 นะครับอาจจะเป็นงานรีบนะครับงานรีบงานเที่ยวก็จำเป็นต้องใช้รอบเครื่องเยอะๆหน่อยนะครับผม นี่ก็คันเร่งอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับผม ระวังไม้ดีกระจกเด้ เรียบร้อยครับ ต่อก็เป็นตอสดนะครับผมแต่ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ก็ทดลองระบบไปเรื่อยครับผม แต่เรื่อง เทอร์โบที่เป็นท้ายใหญ่นะครับผมปัญหามันไม่ค่อยจุกจิกอยู่แล้วแต่เราต้องทำโข่งให้เป็นนะ ถ้าเราทำโข่งไม่เป็นกับ บวกกับเทอร์โบท้ายใหญ่ด้วยเดี๋ยวรอรอบนะครับผม ไม่ไหวนะ มันอยู่ที่โข่งด้วยนะครับมันก็แล้วแต่ ความชำนาญของช่างร้านนั้นๆนะครับผม ว่าเขาชำนาญแบบไหนนะครับผมเพราะว่างานเทอร์โบมันไม่มีหรอกสูตรตายตัว ว่าต้องโบตัวนี้ใส่โข่งแบบนี้แบบนี้มันไม่มีนะครับผม ก็คือมันเป็นอิสระ ตั้งแต่ขั้นตอนการกลึงแล้วการกลึงการทำมุมลมนะครับ แต่ละคนก็จะมีเทคนิคเฉพาะนะครับผมแต่ละร้านมีเทคนิคเฉพาะ ว่าจะทำมุมลมยังไงให้มัน คลายความร้อนได้ดี จะกลึงมุมไหน จะให้บูทมาเยอะๆนะครับ แต่สำหรับรถแมคโครแล้วผมมองว่า บูทไม่ต้องเกิน5 ปอนด์นะครับผมก็ใช้ได้สบายๆนะครับไม่ต้องกังวลเครื่องร้อนด้วย แต่ถ้าเป็นรถบรรทุกก็ยืน ไม่เกิน15นะครับผมแต่รถบรรทุกเหยียบยกเหยียบยกไง ก็ใช้เยอะได้มีอินเตอร์แต่รถแมคโครนี้ก็ ใช้ประมาณไม่เกิน5 ปอนด์ถ้าเป็นโบท้ายใหญ่ๆแล้วก็5 ปอนด์นี่โอ้ถือว่าแรงนะแต่ถ้าเป็นเทอร์โบใบท้ายเล็กๆต้องยืน10 ปอนด์นะครับผม ก็เหมือน ผมเคยไปทำนะตัว PC 120 PC 120 ถ้าเอาวัด boost วัดดูนะเวลาเครื่องโหลดหนักๆนี่10 ปอนด์มีแน่นอนนะครับผม แต่มันเป็นเทอร์โบเล็กนะครับผม ตัวนั้นเป็นเทอร์โบเล็ก ต้องยืน10อยู่แล้วแต่ถ้าเป็นเทอร์โบใหญ่ไม่จำเป็นต้องยืน10นะครับผมเพราะว่า รอบมันจะต่างกันอยู่แล้ว กำลังจะต่างกันก็เหมือนรถ เครื่องใหญ่นะครับผมเครื่องใหญ่ก็ไม่ต้องเร่งเยอะ แต่ถ้าเป็นรถเครื่องเล็กก็เร่งเยอะๆหน่อยนะครับ ถามว่าใช้งานได้ไหมก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมรถเครื่องใหญ่ก็ได้เปรียบตรงที่ว่าไม่ต้องเร่งเยอะนะครับยิ่งเร่งก็ยิ่งแรงนะครับอันนี้สเปคเทอร์โบใหญ่ แต่ถ้าเป็นสเปคเทอร์โบเล็ก boost 10เหมือนกันแต่ต้องเร่งรอบเยอะ รถเครื่องเล็กเครื่องใหญ่นะครับผม คร่าวๆนะครับคร่าวๆยกตัวอย่างประมาณนั้น ก็ระบบจัดให้สวยๆเหมือนเดิมนะครับผมอันนี้ก็เป็นสายวัดบูทนะเข้าไปในห้องเก่งเอาไว้ดูนะครับผมเวลาท่อแตกท่อรั่วท่อหลุด มันก็จะได้ไม่ขึ้นนะครับผมเราก็จะได้มาเช็คเทอร์โบว่ามันเกิดจากสาเหตุตรงไหนนะครับผม นี่ก็ไปลองนะครับผมเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย ความร้อนไม่มีปัญหาครับ ก็ต้องให้ลูกค้าที่เป็นเจ้าของนะครับ ลองอีกรอบหนึ่งงานก็ผมจัดให้สวยๆเหมือนเดิมนะครับผมทำงานอยู่หน้าร้านนะครับผมไม่รีบไม่เร่งทำได้ครับ รีบเร่งผ่านครับผม ไม่รับ นะครับ เพราะว่างานมันต้องเก็บรายละเอียดนะครับผม ครับระบบสายก็จะมีรายการเปลี่ยนเขานะครับ ผมเปลี่ยนเขาเป็นเขาเทอร์โบโดยเฉพาะ บางคนนะครับที่เขาทำเทอร์โบ พวกรถแมคโครหรือรถอื่นๆ บางเจ้าเขาไม่เปลี่ยนเขานะเขาจะกลับเขาเดิมแล้วก็แต่งเอา มันก็ได้อยู่นะ แต่ผมดูแล้วงานมันดูแล้วมันไม่เนี้ยบ <laughs> ดูแล้วมันไม่เนี้ยบนะครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นเขาเทอร์โบให้เฉพาะเลย เพราะว่า เขาเทอร์โบบางที การไหลของลมนะครับ ผมอาจจะไหลดีกว่านะครับ อาจจะไหลดีกว่าเขาเดิมนะครับ ผม ก็มีส่วนนะก็มีส่วน ครับผมงานผมก็เก็บให้สวยๆนะครับ ผมเป็นสไตล์อัดสดนะครับ ผม ไม่มีปัญหาเครื่องร้อนแน่นอนครับเทอร์โบนี่ก็ใช้เป็นของแคทนะครับ ผมของแคทนอกนะครับ ก็เรามาแปลงโครงหลังใหม่ แปลงโครงหลังทำท่อทำระบบด้านในใหม่นะครับ ผม ก็บอกแล้วว่าสูตรเทอร์โบมันไม่มีอันไหนที่ตายตัวนะครับ ผมมันก็แล้วแต่ว่า ร้านนั้นจะทำขึ้นมายังไงนะครับ ผม จะได้ตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้านะครับ ผม นี่นะครับ ผมก็ ฝากติดตามผลงานด้วยครับ อู่ช่างบิ๊กเทอร์โบนะครับผมวันนี้ก็รีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับผม